สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับพี่ fahsai ค่ะ fahsai l like Roblox กันนะทุกคน วันนี้พี่ fahsai ก็จะมา กับในแบบเฮเว่นนะทุกคน วันนี้พี่ fahsai จะตามหาไข่ในดีน่าเอาไข่ Roblox เอาไข่นั่นใส่ว่าเอาไข่ตรงนู้นก่อนกว่าทุกคน วันนี้พี่ fahsai จะมาตามหาไข่อีสเตอร์เตอร์ ep หนึ่งนะทุกคน อยู่ในเพจริ Roblox นะทุกคน สิ่งที่เราจะตามหาก็คือ อันนี้นะทุกคนมันจะเป็นแบบรถเลย ชึบ นี่นะทุกคน มันก็จะเป็นประมาณนี้ เริ่มจากไข่อันที่สิบก่อนนะทุกคน โอเค ไข่ใบที่สองกับใบที่สามใส่ว่าน่าจะหาง่ายนะ รอบนี้อยู่ในระดับง่ายมาก เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเดินไปเองเฉย ไข่ทองคำก็มีจ้า ไข่ทองคำก็มี สี่ฟองแล้ว สี่ฟองแล้วค่ะทุกคน นี่เลยสี่ฟองแล้วค่ะ นี่สี่ฟองแล้วห้าฟองไม่ใช่หกโอ้หกฟองหกฟอง หกฟองทุกคน ฟองเหลืออีกตั้งสามฟองแน่ เราต้องรีบไปหาแล้วทุกคน สามฟอง สามฟองทุกคนอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย รอบนี้อยู่ตรงน้ำพุกันหมดเลยหรือไงเนี่ยทุกคน เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะ เราจะได้รถไหมเราจะได้รถไหม เย้เราจะได้รถไหมทุกคน แต่ทำไมพี่มาใส่หน้าดำขนาดนี้ เย้ ทีนี้ เราก็จะไปเอาไม่ใช่ไม่ใช่อันผิดอันผิดอัน นี่นะรถคันนี้ เห็นไหมเปิดออกมาได้แล้วทุกคนเดี๋ยวลองขับขี่กันแล้วกัน เอ๊บทำไมนั่งไม่ได้เนี่ย เกิดอะไรขึ้น อุ้ยนี่ทุกคนเราสามารถบังคับรถคันนี้ได้แล้วทุกคน มันเป็นรถตัวน้อยลูกกระต่ายทุกคน ว้าว ส่วนรถส่วน ส่วน มาต่อ ep สองนะทุกคน รถอีกคันหนึ่งพี่มาใส่มาต่อ ep สองนะอยู่ในเพจริ Roblox นะทุกคน อืม ซึ่งรถคันนี้น่ารักมากคุณนะพี่ fahsai ให้ดูนะ ไม่ต้องซูมและดูแบบนี้ไปเลย มันก็จะเป็นรถประมาณนี้นะ นั่งได้หลายคนเลยดูสิ มีหางกระต่ายพี่ fahsai เลยนี่ เดี๋ยวให้ดูไหม ไม่เห็นหางกระต่ายทุกคนเนี่ย มันจะเป็นเห็นแค่หางจุกอย่างเงี้ยทุกคน เดี๋ยวเราลองขับกันดูไหมทุกคน เดี๋ยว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 นะเรามานั่งข้างหลังนะ สรุปรถคันนี้มันนั่งได้หลายคนจริง หรือว่านั่งได้แค่สองคนเนี่ยทุกคน พี่ fahsai รู้ เนี่ยพี่ fahsai รู้สึกว่าชอบรถคันนี้มากเลยทุกคน มันเป็นรถรูปกระต่ายทุกคน อยากลองเปลี่ยนสีรถอะหวังว่ามันมีฟรีเมียมนะ ถ้ามีฟรีเมียมนี่คือพี่ fahsai เปลี่ยนสีรถไม่ได้แน่ๆเลย ขอเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะพี่ fahsai ชอบม่วงกับชมพูอะ ชมพูดีที่สุด เปลี่ยนได้ไหมนะ เปลี่ยนได้เถอะ มันก็เปลี่ยนไม่ได้ทุกคน เพราะพี่ fahsai ต้องจ่ายตังค์เนี่ย มันถึงจะเปลี่ยนสีรถได้นะทุกคน โอเคทุกคน ก่อนจะจบคลิปเรามาขับรถเล่นกันก่อนไหมทุกคน ยังมีเวลาอีกตั้งเยอะแยะให้เรามาขับรถเล่นกันนะ อ๋อ มันต้องจ่ายเสีย Robux พี่ fahsai ไม่มี Robux สักบาทหนึ่งอะ ที่พี่ fahsai แต่งตัวแต่งตัวฟรีนะ แต่งตัวเป็นเจ้ากระต่ายตัวน้อยนะทุกคน พรุ่งนี้วันจันทร์ เอิ่มทุกคน วันเสาร์กับอาทิตย์เนี่ยพี่ fahsai จะลงคลิปยาวและคลิปสั้นนะทุกคน ส่วนวันจันทร์ถึงศุกร์พี่ fahsai จะลงประมาณคลิปสั้นนะทุกคน ส่วนเรื่องแมวตัวใหม่ของพี่ fahsai นี่อาจจะรอกันยาวแน่เลย เดี๋ยวพี่ fahsai ค่อยทำนะ เดี๋ยวเราจะขับรถมาสร้างบ้านกันทุกคน คือรถคันนี้ก็ทนทานดีนะน่ารักอะ รถคันนี้เป็นรถแบบรถกระต่ายทุกคน เลยเลยเกือบเลยแล้ว ว่าก็เขาขับดีอยู่นะทุกคน อืม รถคันนี้ขับดีมากทุกคน ขอเอียงเอียงหน่อย โอเค เอียงเอียงได้แล้วจ้า ทีนี้เดี๋ยวพี่ fahsai จะทำการสร้างบ้านนะทุกคน นี่ก็คือรถกระต่ายของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราจะแบบมาลองทดสอบไหม ว่าโจรอาจจะขโมยบ้าน <laughs> ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวพี่ fahsai จะลองปิดรถนะทุกคน ดูว่ามีใครมาขับบ้าง อือหือ เสียงจ๊อกจ๊อกมาแบบกระทันยิเรียบเลยทุกคน ทีนี้เราก็กดที่คำว่าสิบเจ็ดตรงนี้ ทีนี้พี่ fahsai ก็จะหาบ้านที่พี่ fahsai ชอบนะ ไม่ต้องเอาบ้านวิทยาศาสตร์ก็ได้ เดี๋ยวพี่ fahsai จะเอาบ้านหลังอื่นบ้างดีกว่า บ้านหลังไหนดีนะ เฮ้ยทุกคนพี่ fahsai ชอบบ้านหลังนี้จัง ติดใจบ้านหลังนี้ อือหือ บ้านหลังนี้จะมีโรงจอดรถไปเด้อ โอเคสรุปก็ไม่มีคนมาขโมยรถเรานะ พี่ fahsai เอารถเข้าบ้านกันนะทุกคน ลงรถลงรถ นี่ไงเจอลงรถแล้วจ้า เราก็จะทำการเปิดลงรถ ไม่รู้ว่าจะเอารถที่เราได้มานี่ได้หรือเปล่า อืม ขับยากจัง ขับยากเย็นอะทุกคน มันยากมากเลยที่จะเอารถเข้าไปในโรงรถของรถแท็กซี่ ชึบ เดี๋ยวมันจะเลยไหมเนี่ยทุกคน มันเลยไหมเนี่ยทุกคน ทำไงดี มันจะเลยไหมเนอะทุกคน ทุกคนลองดูหน่อยว่ามันจะเลยไหมเนี่ย ดูดิมันจะเลยไหมอ่ะ กลัวจะเลยจริงๆเลยเนี่ย เดี๋ยวลองเข้าไปนะ หูกระต่ายเข้าไปได้ไหม เฮ้ย มันเข้าไปได้ เฮ้ยทุกคน เป็นไปไม่ได้ค่ะทุกคน มันเข้าไปได้ด้วยค่ะทุกคน เฮ้ยทุกคน เป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะทุกคน ดูสิคะทุกคน มันเข้ามาได้ เย้ แปลว่าภารกิจของเราสำเร็จนะทุกคน ก็คือรถสามารถเข้ามาในโรงจอดรถอันเล็กๆได้นะทุกคน แปลว่าหูกระต่ายอันนี้น่าจะเป็นแบบหูกระต่ายอ่อง ทีนี้เราก็จะมาดูทีวีในบ้านกันนะ ว่าแต่หน้ากากที่เราใส่ใส่หายไปไหนไม่รู้ทุกคน หายไปจริงดิ ดูดิ หายเลยนั่งชิวซะเลยเนี่ย อะ เฮ้ย ทีวีเป็นไรอะ จอดำปิดปีเลยทุกคน เดี๋ยวจะปิดคลิป เออ แล้วสุนัขจิ้งจอกมาแต่ใด คน สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปนี้นะทุกคน เดี๋ยวไปต่ออีกรถอีกคันนึงนะ จะเป็นรถสีอะไรหรือว่าจะเป็นรถ Roblox เราก็จะไปติดตามชมกันนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย